สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องวันนี้ผมบาวาที่พาพี่พาน้องเข้ามาหางัวไปเลี้ยงนะครับผมมาเบิงนะครับงัวหนาคอกหนาฟาร์มผู้กำลังหางัวเลี้ยงให้พี่น้องเข้าได้รับชมน้ำกันมื้อนี้มีที่เด็ดครับพี่น้องที่พรชัยฟาร์มอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเดี๋ยวทักทายกับครูพรชัยเป็นจังไรนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ FC ของลูกข้าวเหนียวนะครับผม เมื่อนี้เขาก็มีงัวสาวมาให้2 โตวแล้วก็นุ่มรอตัวหนึ่งแล้วก็หัวทอง6ทองครับ
ครับผม เอานะครับผมมื้อนี้เอาแบบเต็มอิ่มเลยนะครับเนาะ
ครับผม
ผู้หางัวทองไปเลี้ยงหรือว่าหามีตัวผู้พร้อมเนาะ
มีผู้น้อยครับผมพอพัน
มีผู้น้อยเป็นอนาคตพอพันธุ์ได้นะครับผมมื้อนี้เดี๋ยวพาเบิ้งนะครับเดี๋ยวก่อนไปรับชมฝากทียูเบอร์โทรของพรชัยฟาร์มไว้จักหน่อยนะครับผม
ไอ้ที่อยู่นะครับบ้านโคกสูงตำบลนาข่าอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับผม ครับผม
เบอร์โทร 089 394
089 394
3258 ครับ
3258 นะครับผม
ID ไลน์ไปเลยครับ ID ไลน์ไปเลย
ID ไลน์ก็เป็นเบอร์โทรเบอร์เดียวกันนี้นะครับเนาะ
แล้ว Facebook ครูบ้านนอกฟ้ามืดบดลครับ
ครูบ้านนอกฟ้ามืดบดล Facebook add มาได้นะครับพี่น้องสำหรับ FC อยู่ทางเมืองนอกนะครับฝากทักทายนะครับเข้ามาทาง Facebook ก็ได้นะครับผมผู้เห็นงัวแล้วอยากให้พี่ให้น้องอยู่บ้านเลี้ยงไว้ทาก็โทรทักมาหาครูพรชัยเพิ่นได้นะครับมื้อนี้เอาตัวใดก่อนครับผมมื้อนี้
มินิครับเนี่ยไส้ประหยัด
เอารุ่นน้อยก่อนนะครับเนาะ
นะครับไส้ประหยัด
เอารุ่นน้อยก่อนนะครับเอาเบิ้งว่าแม่สาวน้อยก่อนครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้
สาวน้อยไส้ประหยัด
เอาสาวน้อยนะครับผมลูกสาวพอได้ครับนี่
ลิโก้ ลูกสาวลิโก้10 เดือน
อายุ10 เดือนนะครับว่าลิโก้
แมนครับ
TR11 ผมจำเบอร์ไม่ได้ครับพี่น้องนะขออภัยนะครับจะเป็นงัวของหมอปักเนาะ
แมนครับผม
นะครับหมอปักฟาร์มนะครับ ส่วนสูงฮอด120บ่
125บวกครับ
ประมาณ125บวกนะครับจักเดือนแล้วครับอายุ
แมนครับ 10 เดือนครับ
10 เดือนนะครับสำหรับผู้หานะครับผมว่าไปเลี้ยงงบบ่หลายนะครับมาเอาแม่สาวเอารุ่นราคาประหยัดตัวนี้ F1 ส่งจดสมาคมแล้วก็ไปครับผม
เรียบร้อยครับผมล้อใ
ส่งจดเดี๋ยวด้วยครับพี่น้องเดี๋ยวรอใบนะครับ
บประมาณ2 เดือน
ประมาณ2 เดือนนะครับเนาะ
ครับผมเพิ่งออกนมมาครับ
เอา นะครับพี่น้อง
<laughs> อันนิ่งเป็นไง
เอาหลายไปไหนล่ะครับผมเปิดไว้
ไอ เอาไป 47,000 บาทครับ
40,000กับอีก 7,000 บาทราคานี่ยังต่อได้อีกนะครับเนาะ
ครับเอ็ด ต่อได้ครับส่งฟรี100 โล
ส่งฟรี100 กิโลด้วยครับพี่น้องสำหรับผู้หา
ครับผม
นะครับงัวไปเลี้ยงมาเอาสาวน้อยไปเลี้ยงตัวนี้ก็ยังต่อได้อีกนะครับตัวนี้ F1 ส่งจดกับสมาคมล่อใบ F1 นะครับได้งัวไปเลี้ยงก่อนนะครับอีกประมาณเดือนเนาะเดือนกว่าๆนะครับ
ครับประมาณไม่เกิน2 เดือนครับ
บ่เกิน2 เดือนนะครับใบ F มาเอาตัวต่อไปตัวไหนครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวไปเบิ้งแม่สาวน้อยอีกครับพี่น้องนะครับมี แม่สาวน้อยอีก
สาวน้อยลูก เคฟ31 6 เดือน
สาวน้อยลูก KF31 อายุ6 เดือน
6 เดือน
โอ้สีดีครับพี่น้องนะครับโบด
ครับ
เยี่ยมใบตำนี้มีหม่องไหนบ้างครับ
ไอ้ตั้มนี้เพื่อนนี่เพื่อนที่มีนมตุ้มเป็นเม็ดข้าวโพดครับ
บ้านเฮาเอิ้นนมติงเป็นเม็ดข้าวโพดเนาะ
ครับเป็นตุ้มครับเป็นตุ้มนิดหน่อย
เป็นตุ้มน้อยๆซ้ำเม็ดข้าวโพดด้วยครับพี่น้อง
แม่นครับ แล้วก็เอาออกแล้วครับผมให้หมอว่าเอาออกให้เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อเรียบร้อยแล้วก็คือเอา
เรียบร้อยครับสวยงาม
ก็คือซัมโบมี่นั่นแหละไป
ครับครับขันบอสังเกตครับว่าเห็นครับ
นะครับผม เอานะครับจักเดือนแล้วอายุเพิ่นตัวนี้
6 เดือนครับผม6 เดือน
6 เดือนนะครับผมอันนี้อายุ6 เดือน
6 เดือน6 เดือนกำลังฝึก
เอานะครับ
เป็น
แม่เพิ่นใหญ่ไปไดครับผมใส่
เม155ครับ
แม่155 ตัวนี้ก็ส่งจดเรียบร้อยเด้อครับพี่น้องส่งจดกับสมาคมแล้ว
อันนี้ได้ แมนครับ ไอ
นะครับตัวนี้
พึ่งยานมมาครับ พึ่งยานมมา
อันนี้เป็นงัวผึ่งยานม
แล้วก็เพิ่นที่เคยเป็นลัมปีเล็กน้อย
ครับผม
ตั้นน้อยๆนะครับแต่ว่าหายแล้วครับ
อ๋อนะครับนี่แทบจะมองไม่เห็นครับเป็นจุดล่างๆนะครับ
ไอ้สร้างภูมิ บ่เห็นนะครับผม แม่นครับแต่เขาก็ต้องบอกกันไว้เนาะ
เอาส่วนสูงกับ120บวกเนาะ
125บวกครับผม
125บวกนะครับสีดีนะครับแดงเข้มเม็ดบักขามนะครับติดโบส นะครับตัวนี้
สิบ่ค่อย
นะครับ
จันไปได้
เอาฟังราคาหน่อยครับหลายไปไหนครับผม
ไอ้ตัวนี้เอา 79,000 บาทครับ
79นะครับลูกสาวพ่อได้ก็ครับ
เคฟ31
KF31 ใบหลอดมีให้ครบนะครับเนาะ
ไอ้ใบหลอดเขาไม่ครบนะครับแต่ว่า
เพราะว่าเขาส่งจดกับสมาคมหลายท่านถามว่าได้ใบ
แม่นครับผม
F ไปแล้วเพิ่นคือบ่ให้ใบกับหลอดมานำนะครับผมบ่แม่นเด้อครับพี่น้องได้ใบ F แล้วก็คือส่งจดกับสมาคมมีเอกสารยืนยันแล้วว่าเป็นลูกของพ่อนั่นเพราะว่าตอนส่งจดกับสมาคมหลอดก็ต้องส่งไปจดอยู่แล้ว
ส่งครับส่งครับ
นะครับแล้วก็บ่ได้เก็บแน่นอนเพราะว่านี่มีเอกสารยืนยัน
ยืนยันครับเรียบร้อย
นะครับผมเอาตัวต่อไปเอาตัวไหนครับ
ไอ้บ้าวน้อยครับผม
ผู้บ่าวน้อยเนาะครับเนาะ
ผู้บ่าว
เดี๋ยวไปเบิ่งผู้บ่าวน้อยครับพี่น้อง เอาตัวนี้ลูกไส้พ่อไหนครับ
31ครับเคฟ31 8 เดือน
ตัวนี้ลูกไส้ KF31 นะครับพี่น้องนะครับลูกไส้ KF31 อายุจักเดือนแล้วครับตอนนี้
8 เดือนครับผม
8 เดือนนะครับโอ้ไปหุ่มลึงกระดำครับพี่น้องติดโบส
ครับ ครับ 8 เดือน
ส่วนสูงน่าจะ130ได้อยู่ครับ
135ครับ
135อยู่นะครับเนาะ
ครับผม
135เกิดจากแม่ร้อยเท่าไรครับ
เมตร150ครับ50 บวก
แม่สูง150ได้อยู่ครับพี่น้อง
แม่นครับผม
ตัวนี้ตำหนิมีหม่องไหนบ้างครับ
ไอหางเปิ้นขาดนะครับนี่หางเปิ้นขาด
ไปหางขาดหลายบ่
ไอขาดถึงเนื้อน้อยนึงครับ
อ้าวนะครับผมขาด
ขาดถึงเนื้ออยู่ครับ
ถึงนิ้วถึง2 นิ้ววะ
บ่ครับขาดไปนิดเดียวครับ
เอานะครับไปหุ่มเรื่องดังนะครับผม
แต่ว่าถึงเนื้อเพิ่นอยู่
เอานะครับผมก็ยังพัวหางยังงอกลงไปได้อีกครับพี่น้อง
ครับ ครับผมแล้วกับเพิ่นสิเคยเป็นลำปีตะน้อย
นะครับ ครับผม
มีพอล้างๆอยู่แหละครับ
นะครับพี่น้องนะครับเบาๆ
สางพุ่มเรียบร้อยแล้วครับผม
หน่อยนอกตั้งหลังตรงดีใบหลอดมีครบเนาะ
ครบครับใบหลอดมีครบ
เอาลูกไส้พ่อได้ก็ครับนี่
เคฟ31ครับ
KF31 เอาไปเฮ็ดพอพันธุ์คุ้มฝูงก็ได้ครับพี่น้องตัวนี้สูงใหญ่
ครับผมหนังไงครับผม
นะครับเต็มนุ่มผมว่าเกิน155 แน่นอนนะครับผม
ลำบึก อายุ 8เดือน
อายุ8 เดือนเนาะ
8 เดือนครับผม
เอาถ้ามีผู้อยากได้ไปเฮ็ดพอพันธุ์ไปเลี้ยงเอานี่หลายไปได้ครับผม
43,000 บาท
43,000ครับพี่น้องเบิ้งถูหนาใหญ่ๆคอขาหนาก็ดีครับพี่น้องเบิ้งนะครับอกกว้างนะครับอกใหญ่ไหล่กว้าง
ครับผม ใหญ่ครับ แม่นครับ เห็ดเขาเรียบร้อย
ตัวนี้เป็นพอพันธุ์เรียบร้อยขุดเขาให้แล้ว
ครับ
นะครับผมราคานี่ยังต่อรองได้อีกเนาะครับเนาะ
ต่อรองได้ครับผม
ผลงานเจ้า KF31 เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ต่อไปเป็นตัวไหนครับ
หัวทองใส่ประหยัดครับ
เอาแม่ท้องนะครับผมตัวนี้
ท้องใส่ประหยัด
ท้องที่ใดเพิ่นครับนี่
ท้องที่สองครับแต่เพิ่นเห็นคือ
ท้องที่2นะครับ
งัวแม่สาว เพิ่นนมน้อย
ท้องที่2ก็พอได้อยู่ครับในท้องเพิ่น
ท้องที่สอง ท้องช็อกโกแลต
UN 417เนาะ
ครับผม
417/1 ครับพี่น้อง
ช็อกโกแลต ท้องสอง
เป็นของวิไลฟาร์มนะครับพอพันธุ์ตัวนี้
สูง 150นะครับ150บวก
จักเดือนแล้วครับในท้องเพิ่น
6 เดือนกว่าครับ
6 เดือนกว่าๆนะครับฮอด145ป่ะครับส่วนสูง
สูง 150 150ครับผมแตะ 150 เลยครับ
ส่วนสูงประมาณ 150เนาะ
ครับผม
เอาแม่นี่ประมาณ150ตำนี้มีหม่องใดบ่ครับ
บ่มีครับผมอันนี้บ่มีครับ
เอาเดี๋ยวให้เพิ่นจูงยางให้เบิ่งจักหน่อยนะครับบ่ทกบ่ถอนนะพี่น้อง
บ่มีครับ
นะครับออกจากหอกจากฟาร์มมีเอกสารรับประกันให้
เนี่ย มีรับประกันครับผม
นะครับผมสำหรับผู้ ว่าได้งัวไปแล้วมีเอกสารยืนยันบ่นะครับผมอยู่นี่งัวออกจากคอกเซ็นรับทั้งผู้ซื้อผู้ขายเนาะ
แมนครับสำเนาไว้เรียบร้อยครับ
เราก็มีขอรายละเอียดต่างๆในเอกสารว่ารับประกันตรงจุดใดแน่ตำหนิสากลก็รับประกันให้เบิดครับพี่น้องเรื่องทองกับตัวทองมีคลิปอันดาเศร้าให้
ครับ
นะครับสำหรับผู้สนใจเอาฟังราคานะครับแม่นี่เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
เอาเบาๆครับ 69,000 บาท
69นะครับงัวทองนะพี่น้อง
69หัวท้อง6 เดือนกว่ากับช็อกโกแลต
69นะครับผมใบหลอดมีครบนะครับตรวจทองเรียบร้อย
ไอ้ตุ้มเนี่ยบ่แม่นเคยเป็นลำปีนะครับเป็นนั่นตุ้มยุ้งซื่อครับ ถ้า
ตุ่มแผ่แม่งสิเนาะครับเนาะ
ครับผมคันอันนี้เป็นลำปีเนี่ยสิบอกครับสิเคยสิบอก
เอานะครับผม แผ่แม่งนะครับ สีดีครับพี่น้องแม่นี่
สีดีครับสีแดงครับแดงแดงงามครับเนี่ย
ราคานี่ยังต่อรองได้อีกนะครับผมราคาอีกรอบนึงนะครับแม่นี่เปิดไว้
เบาๆ 69,000 บาทครับ
69,000ต่อรองได้นะครับผมรถของ
ครับผม แม่นครับ
ทีมงานมีส่งนะครับพี่น้องหลายท่านว่าอยู่ไกลอยู่ไกลเพิ่นส่งฮอดบ้านบ่ส่งแน่นอนครับพี่น้องบ่ต้องกังวลเรื่องค่าขนส่งถ้าบ่ไกลอีหลีอาจจะร่วมส่งให้นะครับแต่ขันเกินขึ้นไปทางภาคเหนือ
ส่งครับ ครับ
ส่วนภาคกลางหรือภาคตะวันออกอาจจะต้องบวกจักหน่อยนะครับเนาะ
ครับผม
เพราะว่าก็ถือว่าไกลพอสมควรนะครับ
แดงครับแดงบดสวย
เอาต่อไปเอาตัวใดครับผม
หัวโล้นธรรมชาติครับ
อันนี้หัวโล้นธรรมชาติเนาะ
หัวโล้นธรรมชาติ
หัวโล้นธรรมชาติแม่นี่
ท้อง3 เดือนกว่าจะเข้า4 เดือน
ครับพี่น้องใหญ่ยาวดีนะครับลอย
ไอ้ท้องกับณเดชน์ครับ
ท้องกับเจ้านักเดชนะครับผมพ่อพันธุ์ของกามปูฟาร์มนะครับผม
ณเดชน์ครับ ครับ อันนี้นี่สูง145
มีลูกไม่จากตัวแล้วครับผม
ลูกสองในท้องครับ
สองค่าทองเนาะ
ลูกสองแม่นครับ
สองค่าทองจักเดือนแล้วครับในท้องเพิ่น
3 เดือนกว่าครับ
3 เดือนตัวทองเรียบร้อยแม่นี่
เรียบร้อย
หัวโลนเห็ดเขาโลนธรรมชาติ
ธรรมชาติครับผม
นะครับหัวโลนธรรมชาติบ่ได้ขุดเขาด้วยครับพี่น้อง
ไอ้เพิ่นเป็นงวปีลูกนะครับผมเพิ่นไอ้อันนี้แยกแม่เพิ่นมาครับลูกเพิ่นนี่งามๆครับลูกแรก เพิ่นก็เลยเป็นผอมเล็กน้อย
นะครับผม อันนี้ติดทองกับเจ้าณเดชน์นะครับผม
ครับ ลูกเพิ่นได้8 เดือนนี่แหละครับแยกมา
ครับผมตำหนิมีหม่องใดบ่ครับ
เพิ่นว่าเปลี่ยนลูก บ่มีครับผมบ่มี
บ่มีตำหนินะครับผมเดี๋ยวให้เบิ่ง
เป็น สี
นมสีหัวลำยาวดีครับพี่น้องนะครับติดโบส
ครับหน้างามเลยครับ
นะครับได้พันธุกรรมโลนธรรมชาตินะครับผม
หน้าสวยครับโห
ลูกตัวก้อนดิผู้ให้แม่ก็ครับ
ลูกตัวก้อนเป็นตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้เนาะนะครับผมฟังราคาเปิดนะครับแม่นี่เปิดร้านไปได้ครับผม
77,000 บาทครับ
77,000นะครับผมติดทองกับเจ้าณเดชน์นะครับผมพ่อพันธุ์ของกามปูฟาร์มอเมริกันบรามัน
ณเดชน์ครับ ครับ
นะครับผมพันธุ์แท้นะครับผมพ่อพันธุ์เพิ่นกับเจ้าณเดชน์นะครับสุดรอของกามปูฟาร์มเลยพี่น้อง
ท้องสอง ท้องที่สอง
ถ้าใครเคยติดตามในคลิปก็ได้เห็นตัวจริงมาแล้วนะครับผม
หูครับ
เป็นงัวสไตล์นะครับเนื้อหลายนะครับผม เอาย้ำราคารอบนึงครับแม่นี่เปิดไว้
77,000 บาทครับ
77,000 บาทต่อรองได้ครับพี่น้องนะครับผมเอายับไปอีกครับพี่น้องมานี่
ครับผม ไป
เอาไปเบิ้งที่เด็ดนะครับผมเหลือ
เมสาวครับเมสาวมีเขา
3ตัวเอาไว้ที่หลังครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งแบบมีเขาก่อนนะครับ
ครับ
มีอีกแม่หนึ่งนะครับตัวนี้เป็นแม่ท้องเนาะ
แม่สาว ท้องทุกตัว
ตัวนี้ติดท้องตัวท้องแล้วจักเดือนแล้วครับในท้อง
ไอ้ตัวนี้ท้อง4 เดือนกว่าครับ
4 เดือนกว่าๆนะครับผมมีลูกไม่จากตัวแล้วแม่นี่
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกเนาะนะครับผม
ลูกแรกสาวท้องแรก
สาวท้องแรก150บวก
155ครับเนี่ย
ท้องพ่อได้ครับ
ท้องกับ CY 160
CY160 ครับพี่น้องนะครับเปิดไว้เท่าไรครับแม่นี่
87,000 บาท
87,000นะครับราคานี่ต่อรองได้นะครับประกันบ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ
ครับผม ตรงไหนครับผม ไม่มีตำหนิเลย
บ่มีตำหนินะครับนมบ่ติงนะครับขาบ่ถกบ่ถอน
เป็นวัวสาวท้องแรก
นะครับ เอาตัวนี้ประกันส่วนสูงให้ด้วยครับพี่น้อง150บวกนะครับเนาะ
150แม่นครับ100เพิ่นสูง 155ครับ
150 บวก อันนี้คือประมาณ155 นะครับ
ครับผม 155บวกเลยครับ
อันนี้ประกันส่วนสูงให้ครับพี่น้อง สนใจกระทักมาหาครูพรชัยมาได้นะครับผมมาเบิ่งตัวจริงได้กับบ้านได้ก็ครับ
บ้านโคกสูงตำบลนาขา
ครับผม
อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับผมเอาเดี๋ยวไปเบิ้งแม่หัวโล้นครับบาทที่นี่ นางเอกเอาไว้ที่หลังนะพี่น้องสีเข้มๆนี่นะครับผมผู้สนใจแล้วจังรอเบิ้งนะครับว่าแม่นี่นี่ กระดูกโครงสร้างดีครับพี่น้องสีแดงเข้ม บ่แดงแต่แขวกับแม่นี่แหละพี่น้องนะครับสุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวจังไปเบิ้งครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวไล่ใส่หน่อยแล้วก่อนนะครับ ผู้ มักอยากได้ไปเลี้ยงกับเบิ้งหลายๆรอบเทียบกันก็ได้ครับพี่น้องตัวนี้แม่สาว
อันนี้ ท้องแรก
สาวท้องแรกหัวโล้นธรรมชาติ
4 เดือน
นะครับไม่ได้ทำเขานะครับ
ครับ
หัวโล้นจะเกิดเลย
ท้องกับอเมริกา 779
นะครับ
ครับ
จักเดือนแล้วครับในท้อง
4เดือนครับ
ก็พอได้ครับ
อเมริกา779
อเมริกา779ส่วนสูงร้อยเท่าไรครับ
140บวกลบนิดหน่อย
140บวกลบจักหน่อยเป็นงัวแม่สาวท้องแรกเนาะครับเนาะ
หลุนธรรมชาติครับ
เอาโล้นธรรมชาติหลายไปไหนครับผู้บัญชัย
หลุนธรรมชาติ เอาตัวนี้เอาไป 75,000 บาท
75,000นะครับผมตัวนี้ได้สาวทองแรกเด้อพี่น้อง
ครับผม เดี๋ยวความสดครับ
อเมริกา 779งัวนอกน้ำเข่านะครับ HK 779 ของก้ามปูฟาร์มนะครับผู้สนใจก็
งาม
เอาแม่นี่ไปเลี้ยงก็ได้ครับพี่น้อง
ไอ้เพิ่นเพิ่งได้2 ปีได้ครับเนี่ย
งัวนะครับผม
ได้2 ปีครับเป็นงวดผสมตัวน้อยครับ
เอานะครับผม2 ปีผสมเลยเนาะก็2 ปีก็คือ24 เดือน
ครับเพิ่นที่ผสมบาง19
นะครับ
เดือน20 เดือนนะครับ
เอานะครับผมอันนี้ นะครับแม่สาวครับพี่น้องนะครับเอาตัวต่อไปเอาตัวไหนครับ
โตนี่ครับ
เอาตัวนี้เนาะนะครับตัวนี้เป็นแม่สาวครับพี่น้อง
สาว
ท้องแรกนะครับผม โอ้อยู่นี่ นะครับมีแต่ที่เด็ดนะครับเอา2ตัวนี้ไว้ได้ท้ายคลิปนี่เด็ดเลยนะครับผม
เด็ดเลยอันนี้หูครับนี่หู
ตัวนี้ สาวท้องแรก150บวกนะครับเนาะ นะครับสูงประมาณ 150 บวกครับพี่น้องใหญ่ยาวดีครับพี่น้องแม่นี่
150บวกครับ
นะครับ ในท้องจักเดือนแล้วครับบาทที่นี่แม่นี่
ในท้อง 2 เดือนกว่าครับ
ท้อง2 เดือนกว่า
เคฟ31
KF31 ในท้องนะครับเนาะ
ครับผมเคฟ 3ไอ้เพื่อนเป็นลูก
เพิ่นเป็นลูกสาวพอได
SK 520นะครับ
เป็นลูกสาว SK 520ประกันส่วนสูงให้พี่น้องเท่าไรไปไหนครับตัวนี้
150ครับผม
150นะครับผม
ครับ150 เลย
เอาตัวนี้ นะครับโบดดีครับพี่น้องตัวนี้คลิปหูขอบตาดำ กับประกันทองให้เนาะครับเนาะ
ครับผม
นะครับผมส่วนสูงร้อยเท่าไรก็ครับ
150ครับ
150ทองจักเดือนครับผม
ท้อง2 เดือนกว่ากับเคฟ31ครับ
KF31 ใบหลอดมีครบเนาะ
มีครบครับผม
เอาฟังราคาเปิดได้ครับหลายไปไหนครับผม
95,000 บาท
95ต่อรองได้ครับพี่น้องเป็นสาวทองแรกพร้อมด้วยครับพี่น้องตัวนี้
ต่อรองได้ครับผม โบดลึกครับโบดใหญ่งามครับหูพร้อม
ลูกสาว SK 520นะครับชีดกับกระชับดี
ไอ้ แม่เพื่อนบ่มีใบนะครับผมเพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นบ่เก็บใบครับ
เอานะครับ
แต่มีใบผสมแน่นอน
อันนี้โครงสร้างดีหลังเส้นหลังตรงครับพี่น้องให้เบิ้งรายละเอียดนะครับเบิ้งเรื่องสีเรื่องหยังเพิ่นให้
ใบหูหน้างามงามครับผมหน้างามเลยครับ
ชัดเจนนะครับ
หน้าสวยหน้าสวยครับ
สวยนะครับ เอาปลายหูเพียงปากพอดีนะครับน่าจะติด นะครับกระทบมานิดเดียวนะครับพี่น้อง ผู้สนใจเอาย้ำราคาเราเนื้อครับแม่นี่เปิดไว้
95,000 บาทครับ
95,000ต่อรองได้ครับพี่น้องเอาตัวต่อไปนะครับสุดท้ายครับพี่น้องนะครับนางเอกนะครับของคอกเลยมือนี้
ต่อรองได้ครับผม ครับ
นะครับผมสูงใหญ่
สูงใหญ่ยาว
สีแดงเข้มนะครับผมเอาครบสไตล์กระทบครับพี่น้องนะครับแม่นี่ ท้องพอได้อยู่ครับในท้องเพิ่น
ไอ้ท้องเคฟ68ได้4 เดือน
ท้องกาเลตเค68ได้4 เดือนโตเพิ่นเป็นลูกสาวพอได
4 เดือนครับ ลูก SK 520ครับ
อันนี้ก็ลูกสาว SK 520คือกันครับพี่น้อง
ครับผมแม่เพื่อนบ่มีใบได้ครับผม
ของโชคนิรมิตฟาร์มนะครับ
มีแต่ใบผสม
เป็นสาวทองแรกด้วยเนาะ
ท้องแรกครับ
สาวทองแรกส่วนสูง100เท่าไรครับ
160
โอ้ครับพี่น้องเบิ้งนะครับผม
สูง 160ไอ้
160ได้ครับพี่น้อง
160ครับผม 160พอดีเป๊ะเลยครับ
คักแล้วครับพี่น้องตัวนี้
แต่เขากับประกันให้155บวกกันไว้ครับ
งัวสาวสูง160ติดทองกับกาลิตเค68เป็นลูก SK 520
68ครับ นี่ครับนี่ครับ
ฟังราคานะครับครูพรชัยไลฟ์ไปไหนครับผม
เอา150,000กับอีก 9,000 บาทครับ
150,000กับอีก 9,000 บาทครับพี่น้อง
นี่ครับ
ตัวนี้ เบิ้งครับพี่น้องสีดี
ใหญ่ยาวลึกแดง
ใหญ่ยาวนะครับผมเดี๋ยวให้เบิ้ง
ย
รอบๆตัว
กคูราคาพิเศษครับนี่2ตัวนี้
เอาคูไปเลขไหนเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
นะครับยกคูนะครับเอาตัวนี้เท่าไรก็ครับเปิดไว้
159,000
150,000กับอีก 9,000 บาทนะครับตัวนี้เลยครับ
95,000 บาท
95,000 บาทครับพี่น้อง
ไอ้ตัวนี้ลืมบอกครับไอ้ลืมแกล้งไอ้เพื่อนที่เคยไปเริ่มปีตัวน้อยครับมิ้นตุ้มเล็กๆน้อยๆนะครับ
อ๋อนี่ครับพี่น้องนะครับให้เบิ้งใกล้ๆนะครับผม
เป็นตัวน้อยครับผมแม่งเขาต้องแก้ไปก่อน
ก็ซ้ำเห็นก็คือเป็นแผลเป็นนะครับพี่น้องนะครับเป็น
ครับผม สั่งภูมิเรียบร้อยครับ
เอาสั่งพุ่มฉีดวัคซีนเนาะงัวอยู่นี่ก็คือฉีดวัคซีนให้นะครับเนาะเอาเรียบร้อยนะครับผม
ครับผม เรียบร้อยครับผม ลำปีสกินปากเท้าเปื่อย
ครับผมสำหรับผู้สนใจนะครับที่พรชัยฟาร์มมื้อนี้ครับครูพรชัยเพิ่นก็มีของดีพี่น้องเขาได้เบิ่งหลายโตครับพี่น้องมื้อนี้สนใจเชิญชวนพี่น้องเบิ่งคลิปแล้วนะครับส่วนการมาเบิ่งอยู่คอกก็ได้ไผบ่มีโอกาสมา
แม่นครับ
add ไลน์ add เฟซมาทางนะครับช่องทางที่ผมขึ้นให้นะครับผมเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับผม
089
089
394
394
3258ครับ
3258 นะครับ
ครับผม
add ไลน์มาเบอร์นี้นะครับเนาะ
ครับผม
Facebook สว่างได้ก็ครับ
ครูบ้านนอกฟ้าเมืองบดลครับ
ครับผมอ่ะสนใจก็ทักมาได้นะครับผมกลับมาเบิ่งตัวจริงได้บ้านได้ก็ครับ
บ้านโคกสูงตำบลนาขาอำเภอวาปีปทุม จังหวัดสารคามครับ
ครับผมอ่ะมื้อนี้ก็ถือว่าเบิ่งแต่ที่เด็ดที่พรชัยฟาร์มครับพี่น้องมักใหญ่ๆงามๆก็ต้องเป็นคู่นี้นะครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับมักราคาประหยัดสาวน้อยก็มีนะครับตั้งแต่ต้นคลิปให้พี่น้องเขาได้รับชมผู้สนใจก็ทักทายมาทางช่องทางทางเฟซทางไลน์ได้ครับพี่น้องนะครับรถรับส่งบ่ต้องกังวลนะครับอย่าลืมทักท้วงเอาเอกสารรับประกันให้พร้อมด้วยครับพี่น้องนะครับผมได้งวดน้ำเพิ่นไปแล้วเอกสารเส้นกันให้เรียบร้อยนะครับจะได้รับประกันกันทั้งสองฝั่ง
มีครับผม ครับ
ของดีนะครับราคาเพื่อเกษตรกรนะครับที่พรชัยฟาร์มมื้อนี้ก็จากลาพี่น้องประชาชนด้วยครับผมขอบคุณพ่อใช้ได้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ